ในคืนที่เงียบสงัดของอำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา เสียงฝีเท้าของชายฉกรรจ์ย่องเข้าสู่สวนทุเรียน คุณทองดี ทุเรียนหนอนทองลูกโตที่ห้อยระย้า ถูกเด็ดลงอย่างรวดเร็ว ภายใต้แสงจันทร์ที่ริบหรี่ แต่โชคไม่ดีนัก เจ้าของสวนตื่นขึ้นมาเห็นเหตุการณ์พอดี จึงแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์ในยามวิกาล การเตรียมคดีของทนายสมศักดิ์ คดีนี้มาถึงศาลจังหวัดพังงา สมศักดิ์ทนายความมากประสบการณ์จากสำนักงานสมศักดิ์ทนายความ รับหน้าที่เป็นทนายความจำเลย เขาได้รับสำนวนคดีจากสิชา เลขาประจำสำนักงาน ซึ่งรวบรวมข้อมูลอย่างละเอียด สิชายื่นสำนวนให้พร้อมกับเอ่ยเสริมว่า คุณสมศักดิ์คะ คดีนี้จำเลยรับสารภาพว่าลักทรัพย์จริงค่ะ แต่ขอให้ศาลเมตตาบรรเทาโทษค่ะ สมศักดิ์พยักหน้า สีหน้าเคร่งขรึม การสู้คดีที่จำเลยทำผิดจริงนั้น ยากยิ่งนัก สิ่งเดียวที่ทำได้คือการหาพยานหลักฐานมาประกอบการพิจารณา เพื่อให้ศาลเห็นถึงเหตุบรรเทาโทษ เขาเรียกประชุมจำเลยและญาติ เพื่อสอบถามถึงแรงจูงใจในการกระทำความผิด และรวบรวมหลักฐานเกี่ยวกับความเดือดร้อนของจำเลย รวมถึงการชดใช้ค่าเสียหายให้แก่โจทก์ การพิจารณาคดี การไต่สวนพยาน ห้องพิจารณาคดีหมายเลขสามศาลจังหวัดพังงา บรรยากาศตึงเครียด อัยการสมชาย อัยการโจทก์ผู้เก่งกาจเดินหน้าซักพยานโจทก์อย่างเข้มข้น พยานโจทก์ปากแรก นายทองดีเจ้าของสวนทุเรียน อัยการสมชาย ในคืนเกิดเหตุท่านเห็นจำเลยลักทุเรียนของท่านจริงใช่ไหมครับ จริงครับ ผมเห็นกับตา อัยการสมชาย ท่านมั่นใจได้อย่างไรว่าจำเลยคือคนร้าย ผมจำได้ครับ เพราะเขาเคยมาดูทุเรียนที่สวนผมหลายครั้ง สมศักดิ์เริ่มการถามขานพยานโจทก์เขาเน้นย้ำถึงความไม่ชัดเจนในยามวิกาลและพยายามชี้ให้เห็นว่าการระบุตัวบุคคลอาจเกิดความผิดพลาดได้ ทนายสมศักดิ์ ท่านนายทองดีครับ คืนนั้นมืดมากใช่ไหมครับ ก็ไม่ถึงกับมืดสนิทครับ มีแสงจันทร์ สมศักดิ์ แล้วท่านมองเห็นหน้าจำเลยชัดเจนเพียงพอที่จะระบุตัวตนได้เลยหรือครับ ในเมื่อท่านก็เคยให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเห็นเลือนลาง นายทองดีอึ้งไปเล็กน้อย ก็เห็นพอสมควรครับ ต่อมาอัยการสมชายได้นำเสนอพยานวัตถุ ซึ่งคือทุเรียนที่ถูกลักไป และพบในรถของจำเลย รวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้เคียง ที่แสดงให้เห็นรถของจำเลยวิ่งเข้าออกบริเวณนั้นในคืนเกิดเหตุ หลักฐานเหล่านี้ทำให้รูปคดีของอัยการโจทก์แข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก สมศักดิ์เรียกนายมานพพยานฝ่ายจำเลยขึ้นให้การ นายมานพเป็นเพื่อนบ้านของจำเลย ซึ่งมาเบิกความถึงความประพฤติของจำเลยว่าเป็นคนขยันทำมาหากิน แต่ระยะหลังประสบปัญหาหนี้สินรุมเร้า ครอบครัวป่วย สมศักดิ์เน้นย้ำประเด็นนี้เพื่อให้ศาลเห็นใจในสถานการณ์ของจำเลย สมศักดิ์ นายมานพครับ ท่านทราบถึงความเดือดร้อนของจำเลยดีใช่ไหมครับ ทราบครับ เขาต้องแบกรับภาระค่ารักษาพยาบาลแม่และลูกสาวที่ป่วย การซักค้านของอัยการสมชายเฉียบคม เขาชี้ให้เห็นว่าความเดือดร้อนไม่ใช่เหตุผลที่จะกระทำความผิด อัยการสมชาย อัยการสมชาย การที่จำเลยเดือดร้อนทางการเงิน หมายความว่าจำเลยมีสิทธิ์ที่จะไปลักทรัพย์ของผู้อื่นใช่หรือไม่ครับ ไม่ครับ แต่ผมแค่อยากให้ศาลเห็นใจ ในการแถลงปิดคดี สมศักดิ์เน้นย้ำว่า จำเลยสำนึกผิดและพร้อมชดใช้ค่าเสียหาย และได้วางเงินค่าเสียหายให้แก่โจทก์แล้ว แต่ด้วยข้อจำกัดทางกฎหมายที่จำเลยกระทำผิดจริง เขาจึงทำได้เพียงวิงวอนขอความเมตตาจากศาลให้ลดหย่อนโทษ และให้โอกาสจำเลยกลับตัวเป็นพลเมืองดีคำพิพากษา ผ่านไปสองเดือนหลังจากการพิจารณาคดีที่เข้มข้น วันนี้เป็นวันนัดอ่านคำพิพากษา ทุกฝ่ายต่างมารอฟังด้วยใจจดใจจ่อ ศาลพิเคราะห์แล้ว เห็นว่าจำเลยได้กระทำความผิดฐานลักทรัพย์ในยามวิกาลจริงตามฟ้อง พยานหลักฐานของโจทก์มีน้ำหนักน่าเชื่อถือ อย่างไรก็ตามศาลเห็นว่าจำเลยสำนึกผิด และได้ชดใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์แล้ว ประกอบกับพยานจำเลยได้ให้การถึงเหตุผลที่จำเลยต้องกระทำความผิด ศาลจึงมีเหตุอันควรปราณี ลดหย่อนโทษให้กึ่งหนึ่ง พิพากษาให้จำคุกจำเลยหนึ่งปีหกเดือน โดยไม่รอลงอาญา ถึงแม้ผลคำพิพากษาจะออกมาว่าจำเลยต้องรับโทษ แต่สมศักดิ์ก็รู้สึกโล่งใจ ที่ศาลเมตตาลดหย่อนโทษให้ตามที่ร้องขอได้ในระดับหนึ่ง เขาหันไปมองจำเลยและพยักหน้าให้กำลังใจ ก่อนจะหันไปหารือกับสิชาเกี่ยวกับขั้นตอนต่อไป อยากให้เล่าถึงชีวิตของจำเลยหลังจากรับโทษไหมครับ